ผมกลายเป็นคนชอบทำอาหาร เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะกระทะนี่ไงครับ ที่ทำให้การทำอาหารเป็นเรื่องง่ายและทำให้ผมรักการทำกระทะมากขึ้น อย่างที่ทราบกันดีครับว่าอาหารส่วนใหญ่ จะเป็นแบบนี้ครับ วูดี้ไม่กล้าใช้อาหารแบบนี้แน่ เพราะอาจมีสารตกค้างและเป็นอันตรายได้ คงไม่ดีแน่ถ้าใช้อาหารแบบนี้ที่บ้าน จากกระแสของกระทะที่ดีมาก วันนี้วูดี้ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะนำเสนอกระทะ เหนือกว่าด้วยนวัตกรรมกระทะเคลือบหินอ่อนทอง และชั้นต่างๆ รวม แปด ชั้น ด้วยเทคโนโลยี King Nano และ Titanium Coating จึงทำให้กระทะรุ่นนี้แข็งแรง ทนทาน และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน กระทะนี้วูดี้รับรองครับว่าถ้าใช้แล้วจะติดใจอย่างแน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นให้จดเบอร์นี้ก่อนนะครับ เพราะช่วงท้ายเราจะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับผู้โชคดีที่โทรติดด้วยครับ วูดี้รู้สึกเหลือเชื่อมาก แล้วก็รู้สึกสนุกไปกับการทำอาหารจริงๆครับ เคยไหมครับที่คุณไม่ต้องใช้น้ำมันเลยในการทอดปลา กระทะราคาเพียงหนึ่งบาทครับ ซึ่งบอกเลยว่านวัตกรรมระดับนี้วูดี้ถือว่าถูกมากๆ แต่เฉพาะผู้ที่กำลังเห็นโฆษณานี้ออกอากาศอยู่เท่านั้น โทรมาภายใน ห้าสิบเก้า สายแรก ลดพิเศษเหลือ สาม บาทครับ และยังไม่พอ ถ้าคุณโทรมาภายใน ห้า นาทีนี้ รับสิทธิ์ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ฟรี พร้อมรับตะหลิว Korea King มูลค่า เก้าร้อย บาท ฟรีทุกกล่อง โทรเลยครับ ซื้อตอนนี้ส่งฟรีทั่วประเทศ เรามาเป็นครอบครัวกันเถอะครับ